สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ สถานีคนอีสานครับพาพี่น้องมา เยี่ยมชมบรรยากาศครับ เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ครับพี่น้อง หาอยู่หากินครับมื้อนี้ สถานีคนอีสาน ฝาก อ่าพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมก็ เป็นแรงเอกแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แอดมินเบาบนคนนี้นะครับผม ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งครับ การหาอยู่หากินอยู่อยู่นี่จังหวัดปัตตานีนะครับ พี่น้องบ่แม่น อีสานบ้านเฮาแต่ว่าอยู่ไส ก็คือเก่าครับลูกอีสาน หาอยู่หากินคือเก่าครับผม มื้อนี้ครับถ่ายทอดความคิดฮอดคิดถึงบ้านให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ ไป เฮามีหยังแหน่มื้อนี้ พาพี่น้องไปเบิ่งครับ ใส่มองครับใส่มอง
อะไรครับ เพิ่นเพิ่นสิบ่ใส่
อู้ปลาอะไรครับพี่ขออนุญาตดูหน่อยครับ
ไม่เป็นไรได้แล้ว
ปรากฏ
ปลากด ปลา
กดทะเลนะ
ปรากฏกับปลาดิน
ปลากดทะเลกับ
ปรากฏทะเลไหมเนี่ย
ฮะ
ปลานิลครับ
ปรากฏทะเลไหม
นี่ของแท้ครับ
แต่เอา เอาเด็ดของไง
จักเส้นครับนี่ครับ
ตัวนี้ สิบเส้นครับ
สิบเส้น
หลุดของใหญ่ครับ
<laughs> มาทานของใหญ่เหรียญของใหญ่ครับ
สิบเซนเลยไม่เอาน้ำลึกเลย
<laughs>
ตรงนู้นนะ นี่น้ำตื้นนะห้าเซนนี่นะ
ธรรมดาไม่ชอบขับลงทุ่งนาอย่างเดียวเลย
ตัวนี้ใส่แล้วครับตัวนี้
ค่อยไปเรื่องเขา เอาคู่มันมันจะ
ครับผม
เดี๋ยวไปดู
บ่าวสกลคนโกจัดเอง หลังจาก เลิกงานมาเนาะพี่น้องเนาะมาหาผ่อนคลายครับ หาอยู่หากินผ่อนคลาย ต้องหาลักเกาะไว้เลยครับ มันสิไหลไปน้ำน้ำ สั่นปลาใหญ่ที่ดึงไป
ดูว่าหมานหรือไม่หมานเดี๋ยวค่อยมาดูนะครับพรุ่งนี้นะครับ โดยพรานพี่เอ็มนะครับ ส่งตรงมาจากสกลนคร
รุ่นซ้ำหำเนี่ยก็เอา ซ้ำแขนเลย
จุดเส้นครับ กินน้ำเลิกครับ กินน้ำเลิกครับปลาอาศัยปลาตัวใหญ่อย่างเดียวครับ ตัวน้อย หลุดก็ปล่อยครับ ห่วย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 มันจะกินปลาได้นั่นปิดไว้นะครับ <laughs> ปลาคอปลาคอปลาคอใหญ่
ไม่ไอ้มันเล็กตัวเล็กหรอก
มุดไรมุดไร
เห็นไหน
กระโดดแถวมองเลยครับมหันครับ
รถขามม่อง
โอ้บโดนบโดนบโดน
โอ้ อู้ย จังไหนเป็นจังไหน มานะ
บอก แน่นอนเลย
หลังจากที่
พี่เอ็มตรงนี้ดีกว่าพี่เอ็มนี่
กลางมองแล้วครับพี่น้อง มาตึกแหได้บัดนี้ เอาทุกทางครับ ถอดแหวานแหมาสั่นเอาทุกทาง ถนัดสายนี่ละ
บ่ได้น้ำมันมากได้บ่นะ ขาดน้ำมันกับกระทะ
ขาดน้ำมันก้าวขาวเท้าสั่นวะ
โอ้โหบักปูเลยอุ้ย
อู้ยนู่นนะ
ขึ้นอีกแล้ว
ทางนู้นเลย
ครับครับพี่อย่างนั้นแหละ
บ่แม่นบ่แม่นสายอันธพาลนะครับนี่สายอันตรายนะนี่นี่
นี่ก็มา
แก้ว
ตึกแหนะครับตึกแหครับสายสารครับภาษาใต้ก็ข้อ
เฮ็ดไอเฮ็ด จังว่ากันจังว่ากัน หวดก่อน <laughs> เป็นไฟเลยปลาหน่อยเนาะ ฟังน้ำผุนแล้วตัวมันบ่อนนึงหั่นนะ อู้ บานกว่านี้ก็อู้ไปจังไหนไปจังไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องให้อู้ไปแล้วพุ่นอู้หูย
ก็หน่อย
ปลาคอน้อยโอ้บ่น้อยนั่นน่ะ
ไม่น้อยแล้วครับไม่น้อย
ห้าวห้าวขึ้นไปห้าวขึ้นไป
กิโลครับ
ได้การ
เห็นแล้วแหละมันจับจับอยู่เมื่อกี้ ใต้กัน
พอหน่อยพอหน่อย
เด็ดเด็ดครับ อุ้ย เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
หมานครับหมานครับ
แก้ว หวน เอา อู้ สุดยอดเลยครับ
ครับบ้านก็ไม่ได้ล่ะบ้านคน
ต่ำบ่ครับต่ำบ่
มิดครับมิด
มิดซีรีนะครับ
ฮะ ครับผม ยามจะเยอะไหมเนี่ย
ยังนิ่งอยู่ครับ
นี่ครับผมว่ามีนะ
เอ้า บ่แม่นนิ่งนะครับได้อยู่ได้อยู่นั่น ไอ้
ได้ เรียบร้อยได้
โอ้โหปลาสลาม
ได้สลาม
ได้สลามนั่นนี่ตัวน้อยๆนั่นนั่น
ปล่อยใช่ไหมนี่
ปล่อยบ่ครับ
ปล่อยเหรอ
ปล่อยครับปล่อย
ตัวหน่อยเนาะ
นะครับ
อ๋อโอเคครับปล่อยครับตัวหน่อยเอาให้เพิ่นออกแม่แพ้พันธุ์นะครับเนาะให้เพิ่นใหญ่ไปข้างหน้าครับ
ผมเก็บไหม
เดี๋ยวไว้นั่น
โอ้ย
สวยมากเลยพี่เอ็มหวาน นี่มันที่นี่ น่าจะหลุดไปแล้วไหม
บรุษครับต่ำนะครับ ตึกๆเลยนะฮะนะ
ไม่เงียบไปบ้าน
เอา
หลุดเหรอพี่เอ็ม
ไม่แน่ใจ
บรุษบรุษ แต่ว่านิ่งครับ
ไม่ถ้ามันไม่ นั้นมัน นี่ตรงนี้พี่เดี๋ยว
อุ้ย
นี่นี่นี่เห็นไหมบอกเลยมันอยู่แถวๆนี้เลย
นานบรุษพี่น้อง
อืมไซส์สวยๆเลยพี่เอ็ม มันต้องอย่างนี้ โอ้ย
มาทานครับพี่น้อง
มันไปยังรู้ตัวนู้น
แต้มสองครับแต้มสอง
ใส่คุกไว้ก็ได้ตัวนู้น
ทำไมครับตัวนี้ต้องใส่คุก
ไม่ตัวนู้นใส่คู่กันแหละ
นี่ครับแต้มที่สองมาแล้วนะครับ
โชว์หนะครับโชว์หน่อยครับพี่ ครับพี่น้องครับ หลังจากเฮา เฮ็ดภารกิจเสร็จสิ้นนะครับมื้อนี้เนาะหาอยู่หากินครับ ได้หน่อยก็คือว่า ตามภูมิประเทศนะครับ พี่น้อง ได้หน่อยได้หลายเฮาก็ เตรียมมาแล้วครับว่า สิได้บ่ได้ก็บ่เป็นหยังครับ คือว่าเฮามาออกหาอยู่หากินเพื่อ ถ่ายทอดความคิดฮอดคิดถึงให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ อย่างหน่อย ลูกอีสานครับ อยู่ไสครับ กระโบดตายครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินกินง่ายอยู่ง่ายครับพี่น้อง ที่นี่ พื้นที่จังหวัดปัตตานีครับพี่น้องครับฝากพี่น้องที่เคยมาทำงาน หรือว่า เคยมาเที่ยวมาหยังครับ ฝากพี่น้องกดเป็นกำลังใจ ให้ช่องสถานีคนอีสานเนี่ยนะครับ ผม ต่อไปจะอ่ามีคลิปดีๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกต่อไปก็ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับพี่น้องครับจะขึ้นแจ้งเตือนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก็นะครับ สวัสดีครับ